รถยนต์เติมได้ไหมอ้าวลองดูมันเป็นที่สูบแบบพกพาด้วยทุกคนมันอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เติมไปสัก สามสิบสอง นะครับเราจะกดไว้ ว่าจะเท่าไหร่ผมเติมที่ สามสิบสอง แล้วกดเครื่อง มันก็จะเริ่มทำงานนะทุกคน นี่ ยี่สิบแปดละ ความจุไฟฟ้ามันอยู่ที่ สามหมื่น มิลลิแอมแปร์ใช้ได้นานน่ะปัญหาเราบางทีแบบเฮ้ยยางอ่อนอยู่กลางทางจะหาร้านเติมแบบฉุกเฉินก็ไม่มีต้องใช้ไอ้ไอ้เครื่องเนี้ยติดรถไว้คือมอไซค์ไม่ต้องพูดถึงมอไซค์เติมได้อยู่แล้ว
สบายเลย
แต่ที่นี้คนถามมาว่าแล้วรถยนต์ล่ะเติมได้ไหมเติมได้นะครับเติมได้
เติมเติมให้ดูเลยเอาเต็มแล้วไม่นานนะ
สมมติมันเต็มตามตัวเลขที่เรากำหนดแล้วมันจะหยุดทำงาน นะครับมันจะหยุดทำงานเลยทันทีสามสอง นะครับ นี่มันก็จะหยุดแล้วก็ปล่อยปุ๊บเรียบร้อย แค่นี้ทุกคน นะครับสำหรับใครที่มีรถนะมีรถทั้งรถยนต์รถมอไซค์
ครับ
ไอตัวเนี้ยควรมีติดรถไว้นะครับราคาไม่ถึงสี่ร้อย สามร้อยกว่าตัวนี้ดีนะครับกดที่ตะกร้าเลยทุกคน